สวัสดีจ้าพ่อๆแม่ๆพี่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้เราได้มีการ แสดงอยู่อำเภอน้ำยืนนะจ๊ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นงานอิหยังเดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่ามีแต่ผู้ใส่ชุดงามๆอะจ้ะ ไปเลยจ้ะ อึ๊บสวัสดีจ้าแม่จ้ะจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ได้เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เนาะจ๊ะเป็นติดตามมาโดนแล้วบ่จ๊ะแม่
เป็นค่ะ โดนแล้วจ้ะ
อ๋อแม่ มักไผเป็นพิเศษบ่จ๊ะ
เอามักอุ๋งอิ๋งจ้ะ
อ้อน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วแล้ว
กับอันพ่อ
แม่
โจจ้ะ
พ่อโจบ่จ๊ะเจ้าของวงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วบัดนี้แม่ได้ไห้ นำน้องอุ๋งอิ๋งคือผู้อื่นบ่
ให้แล้วเนาะ
หนูไปสัมภาษณ์ผู้ใดก็ไห้แหมแม่ บัดนี้เป็นหยังแม่คือไห้บัดนี้มันมีความรู้สึกจั่งใดจ๊ะ
โอ้มีความรู้สึกคือจั่งเพิ่นเป็นอันแม่ฮันนี่น่ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
มีแต่ผู้ว่าจั่งซั้นเนาะจ้ะอันนี้งานอิหยังเนาะจ๊ะ
จ้ะ งานอันบวงสรวงอันเจ้าพ่อหลักเมืองจ้ะ
อ๋องานบวงสรวงเจ้าพ่อหลักเมือง
จ้ะ
ลูกเห็นอั่นขับรถบัสกายมา ลูกเห็นเพิ่นแห่คิดว่าเป็นบุญบั้งไฟเพราะว่าเฮ็ดอั่น รถแห่น่ะแหมจ้ะ มีงามมีทุกอย่าง
จ้ะแต่ละตำบลจ้ะ
จ้ะแต่ จ้ะแต่งงามมากเลยจ้ะแล้วก็ขบวนยาวนะ
จ้ะ
ลูกเลยบ่รู้ว่างานหยังพู้นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ๆพ่อๆ FC ทุกคนน่ะจ้ะพู้น น่ะจ้ะเพิ่นพากันแต่งอันนี้เอิ้นชุดไหมผู้ไทยบ่จ๊ะแม่
ชุดไทยเนาะ
ชุดไทย ฮะ ชุดหยังเกาะหนู
ผ้าฝ้ายลาว
ผ้าฝ้ายลาว ผ้าฝ้ายลาว ผ้าฝ้ายลาวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นไอ้ชุดผู้ไทยเนาะ โอ้แอดมินเห็นก็นึกว่าชุดผู้ไทยแล้วแม่ล่ะจ้ะมักไผเป็นพิเศษบ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งอีกแล้วโอ๊ยลูกขนลุกเลยนี่
เบิ่งคุมื้อเบิ่งในโทรศัพท์
อุ๋ งอิ๋งคือกันบ่จ้ะเบิ่งในโทรศัพท์นี่ล่ะจ้ะบัดนี้ต่อไปก็สิแม่นหนูเป็นคนถ่ายลงเนี่ยถ่ายแม่ลงจั่งซี้หนูก็สิเอาไปลงจั่งซี้จ้ะ
เบิ่งคุมื้ออยู่เบิ่งกันเพิ่น
อย่าถามเด้อ
อย่าถาม <laughs> แฮ่งห้ามแอดมิน
แม่งถามแม่งถามบอก
แฮ่จ้ะแม่นแฮ่งห้ามแฮ่งถามจ้ะแอดมินสายยุนำจ้ะ
ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุบ่
จ้ะ คือกันบ่จ้ะ
ค่ะคือกันนั่นล่ะ
คือกันก็คืออุ๋งอิ๋งอีกโอ้อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ แม่นค่ะ
fever เนาะจ้ะเดี๋ยวจะมาถามน้องๆอ้าวแล้วหนูล่ะลูกหนูรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม รู้จัก
รู้จักเบิด
รู้จักชอบใครเป็นพิเศษไหมลูก
พี่
เอาพี่อุ๋งอิ๋งอีกแล้วมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเหรอ โตขึ้นรำสวยๆร้องรำสวยๆแล้วไปสมัครกับพ่อโจนะ แล้วหนูล่ะลูก
พี่อุ๋งอิงค่ะ
พี่อุ๋งอิ๋งอีกแล้ว พี่อุ๋งอิ๋งแล้วหนูรู้จักพี่อุ๋งอิ๋งได้ยังไง
ไม่นี่เด้อค่ะนี่
อันนี้นักร้องใหม่เหรอเอาได้เลยเดี๋ยวรอพี่สัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง แล้วหนูดูพี่อุ๋งอิ๋งทางไหนทำไมรู้จักพี่อุ๋งอิ๋ง ทางเฟซ ป๊าด บักหล่ามีเฟซแล้วบ่ ป๊าด ตัวน้อยๆมีเฟซแล้วพี่น้อง มี YouTube ไหม รู้จัก YouTube ไหม เข้าช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไหมลูก นั่นแหละเข้าไปติดตามเลยนะ <laughs> น่ารักบ่พ่อแม่พี่น้อง
สิมาล่ำสบาย
จ้า นี่มาหาแม่ แม่ แม่เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันบ่จ๊ะ
เบิ่งคุมื้อค่ะ
เบิ่งคุมื้อ
จ้ะติดตามซุมื้อ
ขอบตาดำบ่จ้ะ ขอบตาดำคือเขาเจ้าบ่
ก็บ่ดำ
ติดตามซุมื้อ
โอ้ พ่อบ้านจ่มบ่จ้ะว่าเป็นหยังคืออุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
บ่จ้ะบ่จ่ม
เป็นหยังคืออุ๋งอิ๋ง เพราะว่าพ่อบ้านก็เบิ่ง <laughs> อันนี้นะคะ
เบิ่ง
น้องคนนี้บอกว่าเป็นนักร้องเสียงดี หนูมีใครเป็นไอดอลไหมลูก
ค่ะ
ชอบใครเป็นพิเศษไหม ที่ไม่ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมายถึงนักร้องศิลปินทั่วประเทศไทยน่ะ
ชอบพี่อุ๋งอิ๋ง
ชอบพี่อุ๋งอิ๋ง นั่น พี่อุ๋งอิ๋ง fever จริงๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง fever แฮง แล่นสไลด์ เอาแบบว่าเพลงลำ หนูร้องได้บ่ ลำเพลินได้บ่ หนูร้องเพลงแบบใดลูก
ลองโลด
เออ ลองโชว์
ลองโชว์เบิ่ง
จ้ะพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกเลยเด้นี่ลูก
เพลงใดเพลงใดน้องร้องได้ก็ร้องเลย
อีหล่าร้องเพลงใดม่วนอีหล่าใส่เลยนะ สิให้พ่อๆแม่ๆเพิ่นเบิ่ง
กอดหมอนข้างตึงต่างว่านอนกอดอาย สุขใจหลายที่นอนกอดอายทั้งคืน ฝันเห็นต่างให้มายิ้มหน่อยระรื่น บ่อยากตื่นก็จังมีความสุขหลาย คิดพ้อหน้าอ้ายจ๋ายังกับอีน้อง กอดแต่หมอนต้นแขนกอดแทนตัวอ้าย คิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกาย ชายเอ๋ยชายอยากกอดอ้ายไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอ้ายไม่อยากกอดหมอน
ปาด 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 พ่อแม่พี่น้อง เสียงดีบักคักจ้ะ น้องอายุเท่าไหร่
10 ขวบค่ะ
ป๊าด น้องหาแต่10ขวบพี่น้อง เสียงแบบว่าคือผู้ใหญ่แล้ว 10ขวบ อีกประมาณ5ปี เสียงก็สิเข้าที่เข้าทางเนาะแม่เนาะ เสียงน้องก็สิไปได้ดีกว่านี้เนาะจ้ะเข้าที่เข้าทางก็สิ
จ้ะ
จะไปสมัครสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยไหมนี่ เอามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแหม
ไปสมัครเลย
เออ ต้องสมัครดิ และระยะเวลา5ปี6ปีที่หนูจะเรียนจบม.3 นี่ ซ้อมเลย เอาให้มันเสียงดีๆเลยลูก เสียงดีกว่านี้อีก อันนี้ก็คือม่วนแล้วเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
ม่วนแบบว่าม่วนได้เลย เสียงนี่ได้เลย ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนนะจ๊ะ
พ่อโจสิมาบ่นี่มื้อแลงนี่
มาจ้ะมา แต่ว่าเพิ่นจะมาช่วงทุ่ม 2ทุ่มจ้ะ
จ้ะ
จ้า มาปกติ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ขอบคุณจ้า
จ้า
เดี๋ยวเราไปต่อทางนู้นเลยพี่น้อง อึ๊บ คู่นี้ก่อนเลยจ้ะ สวัสดีจ้าแม่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้ะ
ค่ะ
แม่เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่จ้ะ
เบิ่งอยู่ค่ะเบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งติดตามผู้ใดเป็นพิเศษบ่แม่
บ่ค่ะก็เบิ่ง
อ๋อเบิ่งปกติเนาะ
แบบว่าก็มักเบิดอยู่จ้ะ
เบิ่งมาโดนแล้วแม่นบ่จ้ะแม่
เบิ่งมาโดนแล้วค่ะ
อ๋อ มื้อแลงนี่ก็บ่พลาดเนาะจ้ะ
น่าจะ <laughs> ถ้ามีที่นั่ง
<laughs> น่าจะ ได้ต้องไปปูสาดท่าเด้อจ้ะแม่
บ่ทันได้ปูเลยเดี๋ยวนี้
เออบ่ทันได้ปูอยู่หลังๆเด้ลูกว่า
<laughs> สิยืมสาดหมอลำแล้วไปปูไว้ก่อน
<laughs> แล้วน้องล่ะคะได้ดูไหมได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
ดูค่ะ น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดเนาะค่ะชื่อจั่งใดเนาะ
ดู เป็นแอดมินจ้ะ เป็น
เออค่ะแอดมินค่ะ
จ้ะเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงช่องเนี่ย เดี๋ยวท่าไปเบิ่งในช่องเลยค่ะ แม่สิอยู่ในช่องนี้
ช่องอะไร
ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะจ้ะแม่
บ่คือจั่งแม่ติดตามช่องสาวน้อยคือจั่งบ่เห็นหน้าลูกอะนะ
อ้าวหนูอยู่เบื้องหลังจ้ะบ่ค่อยได้ถ่ายลงจ้ะ หนูชอบใครเป็นพิเศษไหมลูก
บ่เห็นแต่ว่า
ยังไม่รู้เลยจ้ะ
ยังไม่รู้ เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ เดี๋ยวไปดู <laughs>
บ่แอดมินคือจั่งอันหลายนะ
อ่าแม่ <laughs> นี่แหละจ้ะแอดมินคนใหม่หนูเพิ่งมาทำงานพอดีจ้ะ มื้อแลงพ้อกันเนาะจ้ะแม่เนาะ
จ้า
แต่งตัวงามมากเลยจ้ะแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อแลงเจอกันค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มื้อแลงแม่มื้อแลงเจอกันจ้ะ
เมื่อแรกเจอกันหนาห่าน
จ้าหน้าร้านเนาะจ้ะแม่ ดูเด็กๆ ได้จ้ะได้จ้ะบ่ปูบ่ได้นั่งเด้จ้ะมื้อคืนนี่อยู่
ยืมศาสตร์มาล่ำได้บ่คะเพราะสิได้ไปปูหันไปเลยนะบ่ได้เอา
<laughs> สาดหมอลำน่ะจ้ะนอนอยู่ <laughs>
โอ้ทีมงานสาวน้อยบ่คะนี่
จ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ
อ๋อ
อย่าลืมกันเด้อหน้าฮ้านมื้อแลง
จ้าฝาก
พยายามนำหากันให้ได้อค่ะเด้อสู้ๆค่ะสู้ๆให้เด้อค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะที่
FC นี่กดไลค์ให้ตลอดนะ
ว่าคะ
ปู่สวงน้อง
เดี๋ยวรอไปกดไลค์คลิปตัวเองนะคะทีนี้ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเอาไปลงเหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ
จ้าขอบคุณฝากด้วยนะคะฝาก
สอนพี่แน่อยู่สั่งเพจน่ะทำยังไงจะมีรายได้
<laughs> ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ
อยู่แต่ใดมาค่ะ เชียร์อุ้งอิงมาแต่ใด
อ้ออุ๋งอิ๋งอีกแล้ว
จ้า
ทางนั้นคือผู้ใดก็อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งให้บ่จ้ะให้คือผู้อื่นบ่จ้ะ
ให้เพราะว่าเห็นน้องประสบความสำเร็จ
ให้ เป็นมีความรู้สึกจั่งใดจ้ะคือได้ให้
มาตั้งแต่เห็นแต่เขาไปสมัคร แล้วก็
<laughs>
เห็นน้องในมือนี้จังซี่นะก็เลยภูมิใจนำน้อง
จ้า โอ้หนูก็ภูมิใจนำน้องนะจ้ะแฮ่งได้มาพ้อแม่ๆทุกคนแล้วทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แฮ่งรู้สึกว่าภูมิใจนำน้องอะ
จ้าภูมิใจที่สุดเลย
ขอบคุณหลายๆจ้าแม่พ้อกันมื้อแลงจ้า
กันมาแรก
มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ แฟนคลับทุกคนจ้ะ ยังบ่มาจ้ะอุ๋งอิ๋งไปแจกของให้เด็กน้อยอยู่จ้ะ
อันนี้ก็เด็กน้อยได้ล่ะลูก
<laughs> อยู่อุบลนี่ล่ะจ้ะ
อันนี้ทั้งหมดนี่ก็สิมาหน้าเวทีเด้อค่ะนี่
เพิ่นได้ไอ้ของจากแฟนคลับจาก FC แล้วก็ได้มาลัยเพิ่นก็ไปซื้อของซื้อหยังแจกเด็กน้อยจ้ะแจก3-4เทื่อแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แฟนคลับมีแต่ของอุ๋งอิ๋งหมดเลยจ้ะ
รอดูรอดูคืนนี้
จ้า จ้าเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ ฝาก
สอดแจ้ง
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
เออเอาสารมาจองที่
<laughs>
นะคะ
โอ้มีแต่ FC มีแต่รุ่นนี้หมดเลยค่ะ
รุ่นนี้แหละ
<laughs> ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่
มันนี่สิสอดแจ้งอยู่ดอกสอดแจ้ง
แม่ทุกคนเด้อจ้า <laughs> สอดแจ้งเนาะจ้ะ
แจ้ง
เดี๋ยวก็สิเห็นหนูถือกล้องอยู่หน้าเวทีหนูก็สิไปย่างหาแม่จั่งซี้อีกล่ะบัดนี้คันแม่เห็นหนูแม่ก็ทักหนูเด้อจ้ะ
แต่สิจำหนูได้บ่ล่ะแรง
เอ้า มื้อแลงลูกก็หล่อเดะจ้ะแม่บ่แม่นจั่งซี้เดะ <laughs>
แม่ จำลูกบ่ได้
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณจ้าพ้อกันมื้อแลงเนาะจ้ะ